สวัสดีค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้ออเดอร์ครีมสลายฝ้านะคะ แพ็คจะส่งเรียบร้อยนะคะกำลังเตรียมรอรถเขามารับเด้อพี่น้องค่ะ อ่า นี่แหละค่ะสำหรับออเดอร์พี่น้องที่สั่งซื้อแล้วก็สั่งจองมานะคะ ครีมสลายฝ้ากระจุดด่างดำราคาหลักร้อยนะคะออเดอร์ปังทุกวันพี่น้องท่านใดสนใจนะคะทักเข้ามาสอบถามทางเพจ Facebook ของแอ๋วชวนกินแซ่บนัวได้เลยเด้อพี่น้องค่ะ ครีมดีการันตีจากยอดขายนะคะออเดอร์ปังทุกวันนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าประจำนะคะ ใช้ดีเห็นผลตั้งแต่ หนึ่งถึงสอง ชุดแรกกลับมาเป็นลูกค้าประจำของทางเพจ ของแอ๋วชวนกินแซ่บนัวเด้อพี่น้อง สนใจทักเข้ามาสอบถามได้เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า
ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบพ้อกับเราสองคนครับผม
ในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะพาพี่พาน้องมากินตำหอยนา ตำลาวใส่หอยนาตำแบบครบเครื่องแห้งทั้งปูนาทั้งหอยนาบ่เคียคืนโอ้ยพี่น้องจะแซ่บแห้ง
ทั้งแกะทั้งบ่แกะ
ซิมมาแล้ว แกะมาพร้อมมาแกะพร้อมหน่วยกำลังแซ่บๆ
อืม โอ้ ลืม โอ้ นี่โคกข้างหลัง เอาไว้ช่วงใดดี ใส่เปลือก
อืม ข้าวเที่ยงเลยเนี่ยข้าวเที่ยง ตีกลองแลงเหรอ อืม
เที่ยงแบบใดตีกลองแล้ว อันนี้มั้ย
ครับ
อืม
ทำไมอืม
เอาเลยเด้อ
มาเลยจ้ะ
อืม อื้อหือ
แบบ
บอล
ทูน
หือ อิหยังเกาะ
ทูน
ทูน
บ่อนมันก็คันจ้ะ
เอาบ่แม่นบอลบ่
หือ ทูนจ้ะทูนบ่อนมันคนละอย่างมันเป็นพืชตระกูลเดียวกันแหละแอ๋วคิดว่านะพี่น้องจ๋าแต่อันนี้เขาเรียกว่าทูนนะแถวบ้าน อยากบอกอย่างนี้
ทูนทูนเลยวะ
อืม
<laughs> มาเด้อมาเด้อพี่น้อง <laughs>
มันจะหวานๆพี่น้องกรอบ
อืม
ๆบ่อนนี่กินดิบบ่ได้เด้ คันเด้
อืม
มาแล้วจ้ะ
เขาท่าบนเรือตาม
ถ้าพี่น้องท่านไหนที่สนใจครีมสลายฝ้ากระนะคะโปรส่งฟรียังมีอยู่แล้วพี่น้องจ๋า สำหรับท่านใดที่อายุหลายแล้วเป็นฝ้าแดดฝ้าลมฝ้าเลือด ฝ้าหลังคลอดใส่ได้เบิดพี่น้อง คนใดที่ท้องอยู่ก็ใส่ได้จ้ะ เด็กแนะนำอายุสิบห้าปีขึ้นไปนะคะสามารถใช้ได้จ้ะ อืม
ใส่ครีมตัวใดบ่หาย แนะนำลองเบิ่งพี่น้อง
อืม
ใส่ครีมมาเบิ่ง บ่ต้องลองชุดใหญ่พี่น้องเทื่อแรก ชุดเล็กก่อนก็ได้
แต่ถ้ามั่นใจเรา
อืม
บอกเลยลองชุดใหญ่ไปเลยค่ะคุ้มค่ะ
อืม
เห็นผลเร็วด้วย อีพ่อบ่ได้ใช้ดอกอีแม่เพิ่นใช้ แม่เพิ่นเป็นฝ้า ฝ้า ฝ้าเลือดเพิ่นว่า
อื้อหือ
ฝ้าเลือดแหน่ ฝ้าแดดแหน่ ตากแดดใส่งาม พอมาใช้ก็เซาอยู่จ้าเพิ่นว่า ได้ยินเสียงของแรงบ่พี่น้อง
อยู่ เด้อ อยู่กรุงเทพคือจั่งบ่ได้ยินกลองแลง ได้ยินบ่
บ่ได้อยู่ใกล้วัด
หวา เราพักก็บ่ไกลปานใดนะ
สิอยู่วัด
หรือเราบ่ได้ยิน
บ่ได้อยู่ใกล้วัด
<laughs> พี่น้องเม้นมาบอกแหน่ อยู่กรุงเทพตีกลองแลงคือกันบ่ คืออยู่ต่างจังหวัดบ่
บ่คือบ่ได้ยินจักเที่ยติ
อืม หรือเฮ็ดงานเลิกดึกแล้วก็บ่ได้ยินหยังติ
อืม แซ่บ
อืม หอยนาเป็นหอยนาไซส์น้อยเด้อพี่น้อง ซดเบิ่งนำเด้อ คัน <laughs> บ่ทันแกะก็มี
อืม
อืม แต่ละทูน ทูนหัว
เอ้าต้องให้แกะให้บ่
ขอแหน่ <laughs> มื้อนี้วันแม่เนาะ แต่ว่าลงคลิปก็สิเป็นมื้ออื่นล่ะ พี่น้องพาพ่อพาแม่ไปเที่ยวไสน้อวันแม่ สถานที่ท่องเที่ยวหลายหลายหม้องพี่น้อง เข้าฟรีเนาะ
ทางนี้ฝนตกเบิดมื้อ
ตกใส่กับวันแม่ครับ
อืม แค่คืนอยู่ไสบ่แซ่บ น้องเติ้ลครับน้องเติ้ล
อืม มีแต่เปลือกบักหอยเด้อบ่
เนี่ยเนี่ยผักกระเทียมกินยาก
<laughs> จนได้แกะใส่ อันตำส้มตำตำแป๊บเดียวเลยพี่น้อง โดนแน่แกะใส่เนี่ย อืม
เป็นไงคุณแซ่บบ่ อยู่บ้านบ่มีบ่
มี แต่น้อยน้อยก็มักตำกินกับส้มตำ ขำเมียทูนทูนเต็มหน้ากันเลยทูนทูน
ทูน อยากบอกพี่น้องบอกบ่ถูกเนาะ บอนมันนี่ไหม
<laughs>
แล้วพี่น้องจะบอนมากินอ่ะคันใช่ป่ะ
บ่แม่นล่ะติ <laughs> อืม ผู้หนึ่งกินข้าวผู้หนึ่งกินเล่นไป <laughs> อืม ปูนาดองน้อยโพดเนาะ
เคลียร์หาอันบักเขือคืนฉันเด้พี่น้อง ก็เป็นคนมักกินบักเขือคืน
ในมื้อ อั่น วันที่สิบเอ็ดจัดกิจกรรมวันแม่ สิทำ ไปโรงเรียนวันแม่
อืมทำหน้าที่แม่ ปีแรก ไม่หมายถึงแม่ปีแรกตั้งแต่คลอดลูกมา แต่กี้อยู่แต่กับยายกับตา
บ่ล่ะ หน้าที่แม่ก็มีหลายหลายอย่าง
หมายถึง
ไปให้ลูกได้ไหว้ได้กราบติ
หมายถึง
<laughs>
<laughs> หมายถึงให้ได้ลูกได้ไหว้ปีแรก อย่างอื่นก็เฮ็ดอยู่
ลูกไหว้ซื่อซื่อเขาบ่ได้ว่าหน้าที่แม่ดอก
เอ้าแม่รับยานเสียงเขา ปานนั้นเลย
<laughs> ย้านเสียงเขา
ย้านเสียงเข้ากล้องบ่
อืม อืม งานสัตว์ออกสัตว์ออก อืม กินยากแหน่จักหน่อย
แซ่บ
ซาวหาเส้นบักหุ่ง
โอ้หอยหน่วยพอกระเทินหน่วยพอคร้านจิ้ม
ใส่น้อยโพด
ผู้ขายก็มาขาย ผู้ซื้อก็สั่งซื้อเขา
นะ ก็ซื้อนำกันนั่นล่ะ เนาะพี่น้อง
อืม อร่อย
อืม ต้องไปจิ้มกินนอกคลิปอีกเด้อ มันสิยาว อื้อหือ ใหญ่กว่าหอยหอยหอยขมหอยจูบเรานิดนึง
เออ หน่วยส่ำหอยจูบ แซ่บอยู่ กรอบกรอบ แต่ว่าหน่วยนั้นมันสิกรอบกว่าหน่วยใหญ่ว่าซั้นว่า ก็เลยลองซื้อมากินเบิ่ง ถามว่าหน่วยใหญ่แซ่บกว่าเด้อสะใจ
อืมหน่วยใหญ่แซ่บกว่า
อันนี้พอ พอถูกแต่เล่มแข้วนี่ล่ะ ทันได้รู้รสชาติอยู่ น้อยหลาย
ปานนั้นเลยบ่
อืม
อืม อั่น แต่กี้บ่ได้เลี้ยงเอาเนาะ ต้องท่าฝนใหม่เดะ ฝนมาเดือนห้าเดือนหก มันขึ้นบัดนี้นำไร่นา ออกจากไง ต้ม หามาต้ม แต่หน่วยพีพีพี่น้อง บางหม้องก็สิบ่มีดอก หายากแหน่จักหน่อย ก็คือคุมื้อนี้ ฝนตกเดือนห้าเดือนหกมา
ปลาทูเค็ม
สิมีแต่หอยเชอรี่ล่ะติออกจากไง
อืม
<laughs>
มันนาบ่ค่อยมีเนาะ
อืม
หาบ่เห็น แต่ว่าเขาเจ้าไปคั่วเอาก็ได้อยู่เด้อ
อืม
ยามคั่วยามหยัง หาคั่วเอา
อื้อแซ่บเนาะ แซ่บหรือหิว
หิวข้าว
<laughs>
อือ คือหยัง พอบ่
อืม
ส่งสัญญาณบ่
ส่งสัญญาณอืม <laughs> มื้อนี้สีภาพกล้องกำลังดีเลยพี่น้อง
มา
สีอาหารเนาะ
บ่มืดบ่
อืม
อย่ามันมืดอยู่มันครึ้ม
ก็สิมืดเท่าแน่ล่ะ อืม
มันตกให้เอิ้นจะเข้ามาจำปลาแดก โอเข้มก่อน
ฝนก็ตกเบิดมื้อมื้อนี้
อืมไปเศร้า
ตกใส่วันแม่ล่ะคือ
ไปใช้ก็ได้
อืม ไปไสก็ได้
ไปใช้เขาได้
<laughs> อืม มีกล้องเขาลั่นแล้วนะ กินหลายหลาย
ห้าสิบปีขนาดนี้ก็ไปก่อนซะ
<laughs>
น่ะเบิด เห็นไหม
เสียงสิแห่น <laughs> เอาพี่น้องสำหรับมื้อนี้เราสองคนพาพี่พาน้องมากินตำหอยนาเนาะ กินส้มกินแจ่วบรรยากาศนั่นแหละ
ยังมันแรงตีของแรงเหรอ
จัก ตีกลองแลงนี่จักโมงบ่ายสาม
ชีดิ
บ่สี่โมงแลงบ่ เอาสำหรับมื้อนี้เราสองคนสิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง
สำหรับมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ